ผมอยู่ที่ Golden Mile Complex ครับ เป็นศูนย์การค้าแห่งหนึ่งนะครับในสิงคโปร์ ซึ่งมาครั้งแรกครับ เป็นแหล่งที่มีคนไทยอยู่เยอะมากๆครับ มีพระพรหมด้วยครับ มีบทสวดภาษาไทยก็มี โอ้ แสดงว่าเป็นแหล่งคนไทยโดยเฉพาะ โอ้แปลกแท้ไทยอยู่ที่นี่คงอาจจะนับหมื่นนะครับ ทั้งไทยที่เป็นหญิงและชายพอๆกันครับ มีร้านข้าวซอยหนองคาย โอ้ หลากหลายครับ ไทยธนวัฒน์โอ้แปลกดีนะครับแถวนี้มีเรราวัณก็มีเอราวัณนี่บริการโอนเงินก็มีโอ้แปลกดีครับ เจอสาวสองคนนะครับทำงานอยู่บริษัทอิเล็กทรอนิกส์ เป็นโรงงานครับ มีรายได้เดือนละแปดหมื่นแต่ค่าเช่าห้องก็สองหมื่นห้าครับไปแล้วครับนะเดือนหนึ่งจะส่งเงินกลับไปบ้านได้สักหมื่นหนึ่งแต่ว่าอยู่แล้วเหนื่อยครับ เดือนเด่นโอ้เขาบอกคนสิงคโปร์นี่เป็นคนเครียดชอบเก็บตัวเขายังอยากจะอยู่เมืองไทยนะครับ แต่คนไทยมาทำงานที่นี่ เนื่องจากเหตุผลความจำเป็นทางเศรษฐกิจนั่นเองครับศูนย์การค้าแห่งนี้มีแต่คนไทยเลยครับโอ้แม่เจ้า อาจจะไม่ได้ดูหรูนะครับแต่ว่าไทยเยอะนะ นี่ก็ชื่อนานาครับ โอ้ของคนไทย แปลกดีครับเขาบอกที่นี่เหมาะกับการมาทำมาหากินครับนะถ้ามาอยู่คงอยู่ไม่ไหวนะเหมาะที่จะทำมาหากินแล้วก็เก็บเงินกลับบ้านมากกว่าครับว้าวฮันโซบิวตี้ซาลอนด้วย นี่มาอยู่ชั้นสองนะครับ โอ้ยังมีร้านรวงอีกเยอะมากเลยครับ เพื่อนไทยซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านสังฆทานก็ยังมีเลยครับ โอ้โห นี่แสดงว่าแหล่งช้อปปิ้งของคนไทยเลยครับ มีโกลเด้นโต๊ะกังด้วย โอ้แม่เจ้าได้ครับเขาบอกศูนย์การค้านี้จะปิดในสิ้นเดือนเมษายนนี้แล้วนะคงจะกระจัดกระจายไปอยู่ตามที่ต่างๆ อาจจะมีบางตึกที่ให้เช่าอยู่รวมๆกันอย่างนี้เหมือนกันนะครับ สังเกตดูร้านรวงปิดไปเยอะแล้วครับ แต่ปกติมักจะมากันในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ